สรวงศ์เผยเปิดสภาสมัยวิสามัญแค่ถกงบ หกสิบแปด ยังไม่มีแก้กม.ธนาคารแห่งประเทศไทยชี้ความเป็นอิสระประเด็นปัญหาอยู่ที่บุคลากรข้องใจผู้ว่าแบงก์ชาติมีอคติกับรัฐบาลหรือไม่เหตุส่งแค่ผู้แทนเข้าร่วมประชุมเหมือนไม่ให้เกียรติเหน็บเป็นหน่วยงานเดียวที่ค้านทุกเรื่อง เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย พท.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่จะมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถึงการแก้ไขกฎหมาย ปรับบทบาทท่าทีของธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือไม่ ว่าการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญในครั้งนี้จะเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ งบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงการปรับแก้ไขกฎหมายใดๆ และตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยถึงการแก้ไขกฎหมายบทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทย นายสรวงศ์กล่าวว่าสิ่งที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พท.พูดบนเวที งานสิบเดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็มสิบนั้นเป็นเพียงความคิดเห็นซึ่งจริงๆ แล้วทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเองที่พยายามเสนอแนะข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่าย หากเรามองในมุมที่ไม่มีอคติใดๆเลยและสังเกตได้ว่าจะมีอยู่เพียงหน่วยงานเดียวที่ไม่ว่าจะเสนออะไรไปก็จะขวางความคิดเห็นของรัฐบาล อีกทั้งยังไม่มีการเสนอแนะความคิดเห็นให้รัฐบาลว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร หากเปิดใจให้กว้างก็จะเห็นว่าเราไม่ได้จะโจมตีธนาคารแห่งประเทศไทยแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะเป็นเพียงหน่วยงานเดียวไม่รู้ร้อนรู้หนาวแม้กระทั่งธนาคารพาณิชย์ก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลที่จะปรับลดดอกเบี้ยทันทีนายสรวงศ์กล่าวนายสรวงศ์กล่าวอีกว่าสำหรับการแก้ไขกฎหมายที่จะปรับลดบทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็จะต้องมีการพูดคุยกันในพรรคก่อน ส่วนตัวมองว่าการแก้กฎหมายนั้นไม่ใช่จะนำธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาอยู่ภายใต้การดำเนินงานของรัฐบาลอย่างแน่นอน ซึ่งการทำงานอย่างอิสระของแบงก์ชาติเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่การเป็นอิสระนั้นจะต้องดูสภาพแวดล้อมภายนอกด้วยหากมองย้อนกลับไปจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะตัดสินใจผิดพลาด ทั้งนี้รัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อในการนำเสนอของธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้มีข้อเสนอใดๆมานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นายสรวงศ์กล่าวต่อว่าขณะนี้สื่อมวลชนได้นำคำพูดของนางสาวแพทองธารมาเป็นประเด็นแต่ไม่มองว่าสิ่งที่ออกมาพูดนั้นรัฐบาลได้พยายามในทุกวิถีทางและนายกรัฐมนตรีเองก็ถึงขั้นที่ขอความกรุณาให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณาในการลดดอกเบี้ย เมื่อถามว่ามองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเป็นอิสระเกินไปในการดำเนินการหรือไม่เพราะจากที่ผ่านมาก็ปฏิเสธที่จะดำเนินการร่วมกับรัฐบาล นายสรวงศ์กล่าวว่าเป็นอิสระหรือไม่นั้นไม่ใช่ประเด็น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หน่วยงานแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวบุคลากรมากกว่าซึ่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมีอคติอะไรกับรัฐบาลหรือไม่นั้นตนไม่ทราบรายการเข้าประชุมในแต่ละครั้งนั้นก็ดูเหมือนจะไม่ได้ให้เกียรติอะไรรัฐบาลเลย เพราะจากการประชุมที่ผ่านมาส่งเพียงตัวแทนเข้ามาร่วมประชุมเท่านั้นซึ่งแสดงออกได้ชัดว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ต้องการร่วมสังฆกรรมกับรัฐบาล